เต้าหู้ หอมแขก กุ้ง หมู นี่ กุยช่าย ถั่วงอก แล้วก็ไข่ อันนี้คือเศษมันของหมูสไลด์ แล้วก็นี่ อันนี้เขาบอกว่า ผัดหมี่โคราชตราพัดดาว พร้อมน้ำปรุงสำเร็จ นี่พอข้างล่างบอกว่าผัดไทยเอาตกลงเป็นผัดหมี่โคราชหรือว่าเป็นผัดไทย อะไรก็ได้นะ น่าจะได้ นี่เขามีซอสกับเส้นมาให้เรียบร้อย ลงมือกัน นี่แหละ เตรียมของครบเครื่อง เครื่องครบแล้วก็สบายเลยเตรียมไว้ก่อนเขาก็มีบอกวิธีให้นะ อยู่ตรงนี้ แต่มันเล็กเหลือเกิน นี่ เราไม่แช่นะ เตรียมไว้ก่อน แกะไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อน มีน้ำด้วย เดี๋ยวต้องเตรียมน้ำด้วย ลืมเลยเตรียมแกะเตรียมเครื่องไว้ พร้อมมันก็ง่ายอะนะ ใส่ไว้ตรงนี้ มีซอส ซอสเขาแบบว่าสำหรับคนอื่นอาจจะพอดีอะแต่สำหรับเรามันเข้มข้น ความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เอาอะไรมาวัดไม่ได้ ตามสะดวก ตามที่จะปรุง เสียดาย นี่ มันเป็นเศษมันปิดซะละ ขอน้ำมันหน่อย นิดเดียว ลืมเติมเชื้อให้กรอบก่อน <laughs> ให้น้ำมันแห้งๆก่อน ไม่งั้นจะเป็นมันรู้ละหมูลงก่อน กุ้งทีหลัง หมูสะโพกสไลด์ อันนี้ไม่ได้หมักเลยนะ ซื้อมาก็จัดการเลย หมูเยอะไปแม่ด่าแน่เลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตักให้น้อยๆ <laughs> เราก็กินหมูเยอะๆ <laughs> นี่ เครื่องมันเพิ่มได้แหละสำหรับเขาก็อาจจะ ผัดได้เลยอ่ะกับเส้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เพิ่มเครื่องเอา กึ่งสำเร็จอะนะ จริงๆก็ผัดหอมให้เฉาก่อนก็ได้ นี่กลัวหมูไม่สุก ผัดให้แห้งหน่อย ผัดหมูกับหอมก็หอมแล้วอ่ะ เช็ดกระทะลงอ่ะ มาดิเต้าหู้เลย ใส่ทั้งก้อนเลยนะ ไม่หวง <laughs> เพราะว่าเหลือไม่รู้จะทำอะไร เพราะมีอีกก้อนหนึ่ง เก็บมันหั่นแล้วมันโดนมือจับแล้วมันอยู่ได้ไม่หลายวัน ใส่ไข่เลย เอาตามสะดวกเลยนะจ๊ะ ตามสะดวก ได้แล้วก็ น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ ล้างถุงไปในตัว กี่ถุงอะ2ถุงเอง เดี๋ยวรอให้เข้าเนื้อแป๊บหนึ่ง ทำเป็นน้ำซอสก่อนเพราะว่าเส้นไม่ได้ แช่ไม่ได้อะไร เส้นจะได้กินน้ำซอส ไม่รู้ละ ใส่ละ ใครวะ แม่ไม่อยู่ แป๊บรอให้น้ำมัน เส้นมันกับน้ำมันกินกันก่อนแล้วค่อยคน นี่มันแข็งกระโดกกระเดก ตักน้ำราด ตักน้ำราด นิ่มแล้ว จะรออะไรใส่กุ้งสิคะ อันนี้กุ้งไม่ได้เอาหางออก กุ้งไม่ได้เอาหางออก วันนี้เส้นจะเหนียวเหนียวหน่อย ถั่วงอกเยอะๆ ขอถั่วงอกเยอะๆ ขอถั่วงอกเยอะๆ คนละจับ <laughs> โอ้โห อ่ะเหลือไว้หน่อย อ่ะคนละจับ <laughs> คนละจับ อ่ะ เอาไงจ๊ะใส่หมด <laughs> 10 บาท ใส่หมดเลย นี่ คิดมาก <laughs> คิดมาก ว้าว ซองเดียวแล้วเนี่ย อืม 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 <laughs> ซองเดียวแล้วเนี่ย แทบจะคนไม่ไหวเลย ตายแล้ว <laughs> ไม่เยอะหรอกถั่วงอกเยอะถั่วงอกเยอะนะเส้นก็ซองเดียวเอง เส้นก็ห่อเดียวเอง <laughs> ไฟร้อนหน่อยไฟร้อนหน่อย <laughs> ผัดไทยใส่หมู <laughs> ผัดไทยใส่หมูใส่กุ้ง ตามสะดวกตามสะดวก น่ากินอ่ะ ไม่ต้องรสจัดหรอก แต่ดูท่าทางแล้ว เติมเผ็ดเติมเปรี้ยวเราเติมทีหลังได้ปรุงได้มะนาวพริกน้ำตาลโรยได้พริกป่น ว้าว ว้าว ถูกใจอีแม่แล้วล่ะ เรียบร้อย เต็มหม้อ ต้องโดนด่าแน่เลย ไม่ทำเยอะอย่างนี้ <laughs> เบื่อข้าวก็ต้องเมนูนี้แหละ นานแล้วนะ โอ๊ย ตักยากจัง ตักยากจัง นี่ <coughs> เส้น ใช่เลย นี่ ขอเครื่องเยอะหน่อย ขอเครื่องเยอะหน่อย เครื่องไปไหนหมด นี่ ก็หางเครื่องหน่อย ว้าว ขอกุ้งด้วย เต็มไปหมดเลย โอ้ย ขออีกนิดนึง ใส่อีกหน่อย เครื่อง เครื่อง ได้แล้ว นี่ ร้อนๆ ผัด โอ้ย หนักเครื่องมากเลย เส้นอยู่ข้างล่างนะ ใช้ได้แล้ว กินได้ ร้อน ไป กินค่ะ กินผัดหมี่กัน ผัดไทย ผัดไทยเส้นหมี่โคราช นะ นะ